สปป.ลาวครับ เป็นประเทศเดียวนะครับ ตอนนี้ที่ยังอยู่รอดปลอดภัย และรอบอาณาเขตเนี่ยติดกับเมืองไทย ติดกับเวียดนาม ติดกัมพูชา ติดกับพม่า เพราะฉะนั้นไข่ดาวเหลือคุณคนเดียวแล้วครับ สปป.ลาว สบายดี สวัสดีครับ เมืองไทยเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้เยอะขนาดไหน แล้วมีมาตรการอะไร อัปเดตไปด้วยกันนะครับ ทั้งไทยและก็ทั้งลาว เราเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงทุกวันเลยครับ แล้วลองมาดูนะครับว่าจะเปิดด่านไหมอ่ะ มันมีสิทธิ์ไหมอ่ะ แล้วต้องกักตัว สิบสี่ วันหรือเปล่า แล้วตอนนี้เป็นยังไง แล้วจะมีมาตรการอะไรต่อไปอีก ตอนนี้ถ้าเกิดคนที่สปป.ลาวเนี่ยได้ทราบข่าวที่เมืองไทยเนี่ยก็คงจะทราบดีอยู่นะครับ ว่ามันเกิดเหตุการณ์ระบาดในประเทศขึ้นมา ค่อนข้างเยอะขึ้นทุกวันทุกวันเลยครับ อิจฉาสปป.ลาวนะครับ คนที่ลาวเนี่ยตอนนี้ขอให้คุมเข้มอยู่นะครับ เพราะว่าพวกคุณเนี่ยยังทำได้ดีอยู่ แล้วก็ยังไม่มีผู้ที่ติดเชื้ออยู่ในประเทศนะครับ คุมให้อยู่นะครับ ก่อนหน้านี้คนไทยก็คุมอยู่ครับ แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มันก็เป็นเหตุที่ช่วยไม่ได้นะครับ ในเมื่อถ้าเกิดมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยเราต้องช่วยกันแก้ไขครับ ใช้วิธีการของประสบการณ์ ใช้วิธีการของหลายๆอย่างเนี่ยเอามาช่วยประมวลนะครับว่าเมืองไทยจะทำยังไงและจะเป็นยังไงต่อ อย่างถ้าเกิดเป็นสปป.ลาวนะ สปป.ลาวเนี่ยก็จะปิดเมืองนั้นๆนะครับ อย่างเช่นที่เราทราบข่าวกันดีอยู่คือที่บ่อแก้วนะครับ แล้วก็คนคนนั้นก็เดินทางไปที่หลวงน้ำทา ก็เลยปิดเมืองเนี่ยสองเมืองเนี่ยทันทีทันใด เป็นเวลา สิบสี่ วัน ไม่ให้คนเข้าออกเลย แล้วก็เลยอันนี้ผ่านมาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วณตอนนี้ก็คือเปิดเมืองเรียบร้อย เพราะว่าไม่มีผู้ติดเชื้อที่อยู่ในประเทศ แต่ขณะเดียวกันทางการเขาเองก็ทำเชิงรุกในการบุกเข้าไปตรวจ เพื่อตรวจเชื้อให้ได้มากที่สุดว่ายังมีอยู่ไหมนะครับที่เมืองไทยเองตอนนี้ก็เป็นลักษณะเดียวกันครับ เพราะมีผู้ติดเชื้อค่อนข้างสูงมากทีเดียว รวมกันทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างที่จะ สี่สิบ กว่าจังหวัดแล้วนะครับ แล้วนะวันนี้ก็น่าจะประมาณสัก ห้าสิบ จังหวัด แต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีเขตควบคุมสูงสุด เขตควบคุมสูง แล้วมันก็จะมีสีแดง สีส้ม แล้วก็สีเหลืองนะครับ มาดูกันก่อนนะครับว่าเขตควบคุมสูงสุดทั้งหมดเนี่ยมีถึง ยี่สิบแปด จังหวัดเลยด้วยกันนะครับ แล้วก็บ้านแอดที่อยู่เนี่ยก็อยู่อันดับสองนะฮะนั่นคือตากนนทบุรี แอดมินตอนนี้อยู่ที่นนทบุรีนะครับ อยู่ใกล้กรุงเทพเลยครับ เพียงแค่ประมาณ ร้อย เมตร แอดมินก็เข้ากรุงเทพแล้วครับ เพราะอยู่อยู่ในริมขอบขอบของนนทบุรีและกรุงเทพนะฮะ ลองเดาแล้วกันนะฮะว่าแอดอยู่ตรงไหน เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเสี่ยงสูงนะครับ เพราะพ่อมีผู้ติดเชื้อนะค่อนข้างเยอะ แล้วมันมีอยู่เขตเขตหนึ่งในนนทบุรีนะครับ มันก็คือปิดทั้งคอนโดเลยครับ อันนั้นเรียกว่าคอนโดสีชมพู มีคนอยู่ประมาณสักหกร้อยคน จะเล่าให้ฟังครับเพราะว่ามีการเอาลวดหนามมากั้นเลยนะครับเพื่อไม่ให้คนออกและเข้าทันทีทันใดครับเพราะฉะนั้นเขาจะต้องส่งน้ำส่งอาหารกันครับนั่นคือทุกวันทุกวันแล้วก็มีหมอพยาบาลเนี่ยเข้าไปตรวจและดูแลเพื่อให้ณตรงนั้นเนี่ยอย่าให้ออกไปแต่วันแรกๆเนี่ยมีคนหลบหนีครับก็คือหนีออกมาจากบันไดหนีไฟนะครับในตอนกลางคืนแต่แล้วเนี่ยเขาก็ตามกลับออกมาได้นะครับนั่นคือสิ่งที่ ระบบมันดีมากแต่คนเนี่ย มันทำให้บกพร่องเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเหตุการณ์อันนี้เราต้องช่วยเหลือกันครับเพื่อจะทำยังไงก็ได้เพื่อให้เราอะอยู่รอดและคุมให้อยู่นะฮะ แล้วมาตรการของพื้นที่ความเสี่ยงสูงสุดเนี่ยก็คือเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้เลยนะครับจนกระทั่งถึงหนึ่งกุมภาพันธ์ เดือนหนึ่งเต็มๆมันก็คือจำกัดเวลาในการเปิดปิดสถานบริการนะครับทำให้การเปิดปิดเนี่ยเร็วขึ้นไม่ต้องใช้เวลานานนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือโดยการที่ไม่ให้ข้ามจังหวัดครับใช้เฉพาะสำหรับเหตุจำเป็นเท่านั้น และทุกๆจังหวัดนะครับเหมือนเหมือนคล้ายๆทุกๆแขวงในสปป.ลาวนะครับทุกๆจังหวัดเนี่ย มีอำนาจเบ็ดเสร็จโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับนั่นหมายความว่าสามารถที่จะออกกฎระเบียบในเขตจังหวัดและตัดสินใจได้เลยครับว่าจะทำยังไงอย่างเช่นบุรีรัมย์หรือนครพนมที่ตรงข้ามคำม่วนนะครับประกาศออกมาว่าผู้ใดที่เดินทางมาจากเขตสูงสุดเนี่ยก่อนจะเข้าจังหวัดนครพนมเนี่ย ต้องกักตัวก่อนสิบสี่วันแล้วค่อยเข้าจังหวัด ตอบคำถามครับว่าเมื่อไหร่ประเทศด่านจะเปิดตอนนี้ไม่ใช่แค่ประเทศด่านจะเปิดนะครับในจังหวัดกันเองเนี่ยเริ่มเป็นด่านแล้วครับด่านของจังหวัดนั้นๆเอง ง่ายๆครับก็เพราะว่าประเทศเนี่ยถ้าเกิดติดเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยต้องดูแลกันเองนั่นเป็นภาคขนาดใหญ่ ขณะเดียวกันเล็กลงมาก็กลายเป็นจังหวัดครับอีกหน่อยมันจะกลายเป็นอำเภอแล้วก็ตอนนี้ก็คือที่นนทบุรีมันกลายเป็นเขตนั่นคือคอนโดเป็นคอนโดที่พักเนี่ยอยู่ตรงนั้นก็คือจำกัดไม่ให้ออกมา เพราะว่าเรามีประสบการณ์ครับว่าในครั้งแรกนั้นน่ะเราปิดประเทศ มาแล้วมันเลยทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยค่อนข้างเสียหายแต่ตอนนี้เราก็ไม่ได้ต้องทำถึงขนาดนั้นเพราะว่ามันเกิดการปิดมาแล้วหนหนึ่งแล้วถ้าเกิดปิดอีกหนหนึ่งเนี่ย ผู้ประกอบการคงย่ำแย่มากๆตอนนี้ ไม่ได้อยากให้ปิดประเทศแต่อยากปิดเป็นเขตเป็นอำเภอเป็นแขวงเป็นจังหวัดไป แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ดีขึ้น มันก็อาจจะเป็นไปได้ครับที่จะต้องล็อกเมืองปิดประเทศแต่ถ้ามันดีขึ้นล่ะครับเหมือนลาวไงครับถ้ามันดีขึ้นไงครับเราก็จะเกิดการผ่อนผันแค่สองแขวงสองเขตนั่นเอง มีการปิดสถานบริการต่างๆนะครับหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลุ่มจำนวนมากนะฮะ สถานการศึกษาเนี่ยปิดเลยนะครับปิดจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนก็ตอนนี้ก็เรียนออนไลน์กันไปควบคุมการเดินการเดินทางอันนี้ก็ได้เรียนให้ทราบอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มสีส้มมีอยู่ด้วยกันสิบเอ็ดจังหวัดอันนี้เนี่ยมันก็จะมีประปรายแบบคนสองคนยังไม่ได้มีการกระจายแบบ ทวีคูณเป็นวันต่อวันนะฮะก็เลยกลายเป็นการควบคุมควบคุมหมายความว่า ก็ต้องเว้นระยะห่างไม่จำเป็นก็ ไม่ต้องออกจากบ้าน แล้วลองมาดูกันครับว่าในปลีกย่อยของกรุงเทพมหานครเนี่ยเมืองหลวงเมืองใหญ่ของเมืองไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะมีมาตรการของการคุมเข้มของเมืองหลวงเนี่ยเอาไว้ค่อนข้างเยอะพอสมควรมันคือ ยี่สิบห้า สถานที่เสี่ยงเนี่ย จะต้องมีมาตรการยังไงอย่างเช่นสถานบันเทิงผับบาร์สวนน้ำสวนสนุกสนามเด็กเล่นโต๊ะสนุกอะไรก็แล้วแต่นะฮะพวกอาบอบนวดสนามม้าสนามมวยนะครับ พวกสนามกีฬา entertain สปาฟิตเนสอะไรพวกเนี้ยปิดหมดเลยนะครับ แล้วก็มีข่าวกันด้วยซ้ำไปครับว่าจะให้ซื้อของกลับบ้านโดยที่ไม่ต้องนั่งทานที่ร้านแต่ว่าผู้ประกอบการรวมตัวกันเป็นสมาคมนายกสมาคมผู้ประกอบการทางร้านอาหารภัตตาคารเนี่ยได้ออกมาบอกว่าไม่ไหวแล้วจริงๆถ้าเกิดปิดขนาดนั้นเนี่ยจะต้องมีร้านที่ ล้มหายตายจากกันไปเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นทางหน่วยงานก็เลยเห็นใจแล้วก็บอกขึ้นมาว่าสามารถ ทั้งนั่งทานที่ร้านได้แต่ว่าไม่เกิน สามทุ่ม ตอนแรกออกมาบอกทุ่มหนึ่งครับแต่ไม่ไหว ตอนนี้ก็เลยเป็นสามทุ่มแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดมันดีขึ้นก็กลับมาปกติแต่ถ้าเกิดไม่ดีขึ้นมันก็ลดลงมาเหลือหนึ่งทุ่มหรือ เอ่อแค่ซื้อกลับบ้าน จริงๆแล้วอ่ะ เราพยายามที่จะไม่ปิดประเทศ แต่ว่ารัฐบาลหรือว่าส่วนกลางอยากจะบอกว่าให้ทุกคนเนี่ย ปิดตัวตน ล็อกตัวเองพยายามอย่าไปไหนพยายามอย่าเดินทางเยอะเพราะเราไม่รู้เลยครับว่าเราไปเจอใครบ้างแล้วคนคนนั้นติดเชื้อหรือเปล่าถ้าเมื่อไหร่คุณหยุดแล้วคุณไม่เดินทางแล้วเว้นระยะห่าง มันก็จะช่วยได้ค่อนข้างเป็นทวีคูณเลยครับค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยครับถึงขนาดบอกออกมาว่าว่าถ้าเกิดใครไม่มีรถยนต์นะครับขอให้ทำงานกลับบ้านขอให้ทำงานอยู่ที่บ้านนี่คือเป็นคำสั่งนะครับแล้วก็ขอให้ความร่วมมือจากภาคเอกชนว่าถ้าคนที่ไม่มีรถยนต์ขอให้อยู่ที่บ้านทำงานที่บ้านก็เพราะว่าคนที่ต้องเดินทางสาธารณะโดยการใช้รถเมล์ใช้ บี ที เอส ใช้รถไฟหรือใช้อะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นการเดินทางแบบคนแออัด และนั่นเป็นการสุ่มเสี่ยงมากเลยครับที่จะทำให้เชื้อระบาดเนี่ยมันกระจายไปทั่วไปหมด เพราะฉะนั้นเขาก็เลยขอความช่วยเหลือขอความเสียสละให้กับคนที่ มีรถยนต์ก็ขอให้มาทำงานแต่ถ้าเกิดว่าคนไม่มีรถยนต์ก็ขอให้ ทำงานอยู่ที่บ้านนี่แค่ด่านแรกนะครับถ้าด่านที่สองต่อไปเนี่ยก็คงจะต้องหนักขึ้นหรือว่าผ่อนผัน ถ้าเรากลับมาดูรอบบ้านนะครับอย่างเช่นเกาหลีใต้หรือว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยก่อนหน้านี้เขาคุมได้ดีนะครับแต่ตอนนี้เริ่มมีระบาดมากขึ้นทวีคูณทวีคูณมันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เขาจะต้องกลับมาล็อกเมืองอีกทีนึงแล้วล็อกเมืองอีกไม่เท่าไหร่เนี่ยต่อการล็อกเมืองต่อการมาตรการอะไรบางอย่างเนี่ยออกไปถึงสองอาทิตย์ และตอนนี้เราก็จะเห็นพบว่ามีผู้ติดเชื้อจากประเทศอังกฤษนะครับที่เป็นผู้ติดเชื้อแบบสายพันธุ์ใหม่เนี่ยได้เดินทางไปหลายๆแห่งอย่างเช่นเวียดนามกัมพูชา เนี่ยก็เพิ่มเริ่มที่จะพบหนึ่งคนแล้วนะฮะเหมือนไทยเองก็เหมือนประมาณว่าจะเจอสักหนึ่งคนเนี่ยอันนี้ก็ต้องรีบระวังนะครับเพราะว่ามันทำให้ ระบาดเร็วขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้อังกฤษเองเนี่ยระบาดวันละ ห้าหมื่น แล้วนะครับค่อนข้างเร็วมากๆอันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับสปป.ลาวครับ เป็นประเทศเดียวนะครับตอนนี้ที่ยังอยู่รอดปลอดภัยและรอบอาณาเขตเนี่ยติดกับเมืองไทยติดกับเวียดนามติดกัมพูชาติดกับพม่าเพราะฉะนั้นไข่ดาวเหลือคุณคนเดียวแล้วครับสปป.ลาวแต่ก่อนนี้ยังมีไทยกับลาวนะครับตอนนี้มีสปป.ลาวคนเดียวครับที่เป็นไข่ดาว ช่วยช่วยกันครับรัฐบาลช่วยไม่ได้ครับจริงๆเหมือนประเทศไทยที่รัฐบาลช่วยไม่ได้แต่คนในประเทศจะช่วยกันได้ครับเอาใจช่วยสปป.ลาวนะครับแล้วก็เอาใจช่วยประเทศไทยด้วยนะครับเพื่อให้เราอะรอดปลอดภัย กันได้ทุกคน คราวหน้าถ้าเกิดเรามีบทความอะไรดีๆเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ สู้ๆนะครับอีกนิดครับอีกนิดเอากลับมาให้ได้ครับ